สวัสดีครับผมปุ้ยพาโฮ
สวัสดีค่ะเซลนัตตี้ค่ะ
หนาวเหรอไม่เกิดอะไรขึ้นน้องแนท โอ้ยตา ดึงออกดึงออก เอ้ย <laughs> กิดการ์ดกิดการ์ด <laughs> อะไร
แล้วตู้เย็น
ตู้เย็นคิดว่าอะไรติดคอตาเหลืองเราก็ตบโอ้ยขอโทษขอโทษโอ้ยโอ้ยโอ้ยโอเคมันเย็นนะ ไปอยู่ข้างไหนสักวันหนึ่งไหม
ขอหน่อย
ขออะไร
ขอตู้เย็น
ตู้เย็นโอเค
โอ้ยไม่ห้ามเลยเย็นหมดแล้ว
เราสั่นหมดแล้วอ๋ออ่ะ วันนี้เราอยู่ที่เดิมครับ SC ยุทธค่ะรถดีการันตี
ทุกคัน
จริงใจ
ไม่ยอมซื้อ
เฮ้ แมวแมวเฮ้ คันนี้เรามาการันตีรถอะไรจ้าน้องแนท
อีซูซุตอนเดียวมีโจ้ตู้เย็น
ตู้เย็น
รถปี 2016
2016 รถปีใหม่คันนี้เป็น All New ISUZU D-MAX Space Cab เครื่องยนต์ 1,900 cc นะครับผม ฮะ
เครื่องเท่าไหร่นะ
1,900 cc ทำไมอ่ะ
เย็น
เย็น โอ้ยมาพร้อมกับไฟของเขาเลยไฟหน้าหยักนะครับผมข้างหลังเป็นตู้เปียกนะครับผมตู้เปียกเป็นตู้สแตนเลสข้างในสแตนเลสหนาๆเลยเก็บความเย็นได้เดี๋ยวพาไปชมกัน
ดูรถก่อน
แต่อันนี้เป็นเครื่องยนต์ 1,900 อีซูซุครับผมพลัง Blue Power ข้างหน้าเป็นหน้าเดิมทั้งชุดครับผมตัวนี้กันชนเป็นกันชนเดิมนะครับผมกระจังหน้าเดิมไฟหน้าเป็นแบบ ไฟหน้าเป็นแบบโอโลเจนครับผมไฟสูงไฟต่ำในตัวมีไฟเลี้ยวนะครับผมกระจังหน้าเป็นสี
เทา
เทานะครับผมมาพร้อมโลโก้
อีซูซุ
เยี่ยมช่วยพี่หน่อยนะ โอเคกันชนหน้าสี
ดำ
ดำโอเคเข้ากับตัวรถครับผมรถสีขาวกันชนหน้าสีดำมาดูด้านข้าง
ไหน
ฮะ ขาวต้องคู่กับดำเคยเดี๋ยวฝากระโปรงดำอันนี้มาดูฝากระโปรงขาวกันชนดำ
เหมือนพี่ที่เป็นคนผิวขาวแต่จักรแร้ดำ
จักรแร้ดำแน่ มาดูที่ด้านข้างกัน อันนี้เป็นล้อกระทะเดิมโรงงานมาพร้อมยางโยโกหัม โยโกหัม
มา
โยโกฮาม่า ไปไหนอ่ะ
เดี๋ยวมา
เดี๋ยวมาวิญญาณโยโกฮาม่านะครับผมเป็นล้อกระทะเดิมโรงงานนะครับผมมีไฟเลี้ยวที่แก้มข้างมาให้ กระจกมองข้างสี กระจกมองข้างสี
สีดำ
เยี่ยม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 มาพร้อมกันศาสตร์ครับผม All New สูตรตรงรุ่นมาพร้อมเสาวิทยุครับผมเป้าเปิดสีดำมาดูภายในกันคันนี้ ภายในเป็นสีดำครับผมหุ้มด้วยเบาะหนังสีเทา นะครับผม มาคันนี้มาพร้อมถุงลมนิรภัยคู่หน้าครับผมคันนี้เลขไมล์น้อยมากถือว่าใช้งานน้อยมากสำหรับรถตอนเดียวเลขไมล์ที่120,000ครับผม เข็มไม่เข็มไม่เอานั่นหรอกนะครับผมมาพร้อมเครื่องเล่น CD MP3 แอร์ปรับได้4 speed นะครับผมว่าเบอร์2ก็หนาวแล้วเพราะแล้วก็มาพร้อมเกียร์6 speed ครับผมมีรวมเกียร์ถอยหลังจะเป็น7นะครับผมตัวนี้เบาะผู้ขับครับผมแยกอิสระครับผมสามารถเลื่อนได้ใครหาอยู่นะคันนี้ราคา 380,000 รถปี 2016 ครับผมเดี๋ยวมาดูภายในตู้เปียกกันตู้เปียกเป็นยังไงตู้เปียกเป็นยังไง ปากม่วงไปแล้วเนี่ยน้องแนทไปไหนเนี่ย น้องแนทไปไหนเนี่ย อันนี้ช่างกันเซ็ตช่วงล่างเขาปะเนี่ย
เสร็จแล้ว
โอ้เหรอ
หนูเข้ามาจากประตูทางนี้
อ๋อ โอ้โห พี่ตกใจพี่เหรอ
ไม่โดย
ไม่น่าจะขึ้นได้พี่ดูอ่ะ
ปกติแล้วเขาจะไม่ได้เปิดประตูข้างหลังเวลาหยิบของเขาจะเปิดด้านข้างประตูเดียวคันนี้มันพร้อมแบบว่าตู้มีความเย็นเลยเวลาไปติดตู้เย็นนิดนึงมีไฟมีเฟย
อ๋อ
ติดตู้เย็นมันก็จะเย็นทั้งคันแล้วมันมีท่อระบายน้ำด้วยนะ
จริงเหรอ
ข้างในมีท่อระบายน้ำก็คือแบบว่าระบายน้ำลงข้างล่างถ้าเราบรรทุกปลาบรรทุกหอยอะไรอย่างเงี้ย
รถอย่างนี้ต้องไปบรรทุกเกี่ยวกับอะไรอาชีพอะไรเหมาะสม
อาหารทะเล
อาหารทะเล
อาหารเปียกอาหารแช่แข็ง ปลาทูปลาทูน่าปลาทีน่าปลาโฟน่าปลาไฟน่า
มึงยังไม่ยอมอีกเหรอ
ก็พี่ไม่บอกให้หมดอ่ะ
อันนี้เหมาะสมทุกอาชีพแต่อาชีพที่น่าใช้ที่สุดตอนนี้ก็คืออาชีพลงน้ำแข็ง
ใช่ อ๋อใช
ถ้าลงน้ำแข็งหาอยู่รถคันนี้ไม่ควรพลาดตู้เปียกหนาหนาขึ้น
่ ตู้แห้งไม่เปียกนะไม่เปียกแห้ง
อ๋อไม่แห้งใช่ไหมอ๋อตู้แห้งนะ ลงน้ำแข็งไม่ควรพลาดคันนี้ราคาอยู่ที่
380,000เท่านั้น
ใช้เงินออกรถเนี่ย
รถปี 16ฟรีดาวไปเลย
รถปี 16 ฟรีดาว
แต่ตอนเนี้ยเอาลงก่อน มานี่
แนทขึ้นยังไง
มานี่
ทีแรกแล้ว
มานี่ อ่ะ
โอ้ย
เฮ้ยเดี๋ยวจะต้องตก อุ้ยไม่ร่วงเลย
ถึงกับสุดเลยครับถึงกับสุดเลยครับ
อุ้ย
มาคันนี้ระบบความปลอดภัยมีไฟเลี้ยวมาให้ทั้งด้านล่างและข้างบนนะครับผม
และด้านบนถูกต้อง
เห็นไกลๆเลยอันนี้ถูกกฎหมายแน่นอนนะจ๊ะอันนี้ตู้เปียกสภาพปู้เดี๋ยวผมปิดประตูให้ดูอีกทีนึงปิดเข้าหากันได้เลย
อ่ะ
ตัวนี้
เลิศอะ
ใช่เลิศมากอันนี้ น้องแนทนอนนี้มา3 วันไม่เป็นไร
อืดเลย
อืดเนี่ยออกมาเนี่ยผ่านไป3 วันเนี่ยเพิ่งมาเปิดให้จะอยู่ในลักษณะแบบนี้นะครับผม
นี่ประตูด้านข้างที่หนูบอก
ใช่อยู่ด้านข้างกัน้
อยู่ตรงนี
ตู้เปียกลอยนะจ๊ะนี่ มาดูที่รูน้ำสำหรับที่น้องแนทพูด อ้าวมาดูรูน้ำที่น้องแนทพูดถึงจ้าอันนั้นเป็นรูน้ำทิ้งนะครับผม ใช่ตัวนี้
อันนี้มันทุกหนักได้เลยนะพี่ปุ้ยเพราะว่าเขามีแหนมาแล้ว
คืออะไรอ่ะ
แหนบ
แหนบ <laughs> โอเคมีแหนบบรรทุกไม้มีแหนงงเลยอ๋อ
เสริมแหนมา
แค่ที่อันนี้เขาเอาที่ขนรักแร้มาให้
เสริมแหนมา
อ๋อ เป็นยางเป็นยางใหม่เหมือนกันนะครับผมฝาถังน้ำมันอยู่ตรงนี้นะจ๊ะมีใช้กุญแจขันนะจ๊ะเพื่อความปลอดภัยตอนน้ำมันดีเซลมาดูภายในห้องเครื่องไก่คันนี้ห้องเครื่องกิฟมาเจ้าของดูแลดีสุดยอดมากครับ
ใช่
FC ทำอะไรกัน อ๋อ FC เรายังอยู่กันเช่นเคยครับวันนี้ทั้งวัน พี่กล่าวไว้แล้วน้องแนทพี่กล่าวไว้แล้ว
ไม่ตกใจอ่ะ
มา ภายในห้องเครื่องครับผมฝากระโปรงเป็นฝากระโปรงเดิมโรงงานครับฝาแก้มเดิมโรงงานคานหน้าเดิมโรงงานน็อตไม่แกะเครื่องยนต์ 1,900 Blue Power นะครับผม
ประหยัดน้ำมันสด
ใช่ครับผมทนแรงทนไรน่าดูคันนี้คานหน้าเดิมคันนี้เราผมรับประกันเลยสวยจริง
ใช่หนู
ถ้าลูกค้าสนใจทำไงน้องแนท
สนใจก็โทรเข้ามาสิคะ
ที่เบอร์
099 495 4108 099 495 4108 เซลเนตตี้จ้า
ไม่ธรรมดาหรือไอ้โทรหาปุ้ยที่เบอร์ 082 372 55 082
5566 372 5566
5566 แล้วขอสาย
เนตตี้
เยี่ยมสุดยอดมา รถ
อันนี้ละค่ะ
380,000 บาท
เสียงดังทำไม
ยัง
เอ้า
ไม่ห้ามันอีกเนี่ยยัง
ขอโทษขอโทษ
ขอโทษ
ขอโทษ
ขอโทษนะ
ค่ะ
380,000ครับซื้อสดก็ราคานี้บริการส่งรถฟรีทั่วประเทศไทยนะจ๊ะคันนี้ ลงน้ำแข็งลงปลาทูลงเย็นห้องเย็นอยากได้แล้วคันนี้จัดไปครับผม 380,000
โรงเย็นนี่มันคล้ายๆ
หมายถึงว่ารถขนส่ง
ไม่ใช่ใช่ไหม
ไม่ใช่
อ๋อคนละโรงเย็น
ไม่เอาเลยอ่ะโอเคครับผม
โอเค
SC ยูคารถดีการันตีทุกคันจริงใจ
ไม่ยอมแม่
สวัสดีครับ
บ๊ายบายจบแล้วเหรอ
จบแล้ว
บ๊ายบายบ๊ายบาย